เธอเองเพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ
อ่ะนะครับ อะไรนะบอกต่อไปนะครับก็จะเป็น คีย์ของครูบ้างนะครับ
ครับผม
ก็แต่ละแผนกให้เตรียมตัวแทนมาเลยนะครับคณะครูนะครับ เอามาเลยนะ แผนกละเพลง
ครับผม
อันนี้ร้องในนามชมรมลูกเสือนะครับ อะไรนะ กระเป๋าหาย แบงค์ประกาศกระเป๋าหายสิ เอามา
ไอ้กันกูจะร้องเพลงมึงก็มาให้กู
ครับครับ ขอประกาศ จากอาจารย์นะครับกระเป๋าท่านใดที่ใครที่ทำกระเป๋าหายนะครับ ครับ มีคนถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบตรงนี้นะครับอาจารย์ครับขอต่อครับต่อ
ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมีเธออยู่กับฉัน ตกลงไม่ไหนเพราะเนี่ย แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน